โรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้า เป็นหน่วยขึ้นตรงของศูนย์การทหารม้า โดยจัดเป็นโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ มีหน้าที่วางแผนอำนวยการและดำเนินการฝึกอบรมให้กับกำลังพลของเหล่าทหารม้า และเหล่าอื่นๆตามนโยบายของกองทัพบก ศึกษาวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับหลักนิยมยุทธวิธี และเทคนิคของเหล่าทหารม้า ผลิตกำลังพลนายทหารชั้นประทวนของเหล่าทหารม้า และกำลังพลประเภทอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ปกครองบังคับบัญชาผู้เข้ารับการฝึกอบรม โรงเรียนทหารม้าจัดหน่วยตามอัตราเฉพาะกิจหมายเลข 4120 มีฐานะเป็นหน่วยขึ้นตรงของศูนย์การทหารม้า แบ่งออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วย กองบัญชาการโรงเรียนทหารม้า กองการศึกษาโรงเรียนทหารม้า และกรมนักเรียนโรงเรียนทหารม้า อีกทั้งได้จัดตั้งสำนักงานประกันคุณภาพการฝึกอบรมของโรงเรียนทหารม้าขึ้น เพื่อดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการฝึกอบรม ในการบริหารงานโรงเรียนทหารม้า มีพลตรีจิรวัฒน์ นาครัตน์ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าโดยตำแหน่ง และมอบหมายให้พันเอกอำนาจแก้วหมื่นไวย เป็นรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้าบริหารงาน พันเอกสุรเดชชาเสน ปฏิบัติหน้าที่เสนาธิการโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้า พันเอกจิรวัฒน์แก้วรุ่งโรจน์ เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนทหารม้า พันเอกจินนมนัสรอดโพทอง เป็นผู้บังคับการกรมนักเรียน สถานภาพกำลังพลโรงเรียนทหารม้า มีอัตราเต็มจำนวน 780 อัตรา อัตราอนุมัติจำนวน 575 อัตรา บรรจุจริงจำนวน 347 นาย คิดเป็นร้อยละ 60.35 ข้อมูลครูอาจารย์ โรงเรียนทหารม้า มีอัตราเต็มจำนวน 269 อัตรา อัตราอนุมัติจำนวน 225 อัตรา บรรจุจริงจำนวน 156 นาย คิดเป็นร้อยละ 69.33 มีคุณสมบัติครบจำนวน 61 นาย มีวิทยาฐานะจำนวน 22 นาย โดยแบ่งเป็น ระดับครูชำนาญการต้นจำนวน 11 นาย และระดับครูชำนาญการจำนวน 11 นาย การจัดการฝึกอบรม หลักสูตรในโรงเรียนทหารม้า ได้ยึดถือและปฏิบัติตามกรอบนโยบายของหน่วยเหนือ ได้แก่ นโยบายการฝึกอบรม และการศึกษาของกองทัพบก ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 นโยบายของหน่วยเหนือที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคู่มือการประกันคุณภาพการฝึกอบรมของกองทัพบก ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ภายใต้แนวคิดและการดำเนินการแบบ รวมพลังสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบอย่างยั่งยืน ด้วยหลัก ATC ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ และบุคลากรสนับสนุนการฝึกอบรม ได้ร่วมกันจัดทำและปรับปรุงแผนแม่บทการพัฒนาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้า ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงาน มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อเป็นกรอบแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนทหารม้าอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งระบบ ซึ่งให้ความสำคัญกับ 4 เสาหลักได้แก่ หลักสูตร ครู ผู้เรียน และสิ่งอำนวยความสะดวก มากำหนดเป็นกรอบนโยบายที่สำคัญ 4 ด้านดังนี้ นโยบายด้านการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ นโยบายด้านการพัฒนาครูอาจารย์ และบุคลากรสนับสนุนการฝึกอบรม นโยบายด้านการพัฒนาผู้เข้ารับการฝึกอบรม นโยบายด้านการพัฒนาสิ่งอุปกรณ์สนับสนุนการฝึกอบรม อีกทั้งโรงเรียนทหารม้า ได้พัฒนาระบบ4เสาหลัก เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในโรงเรียนทหารม้า และเป็นข้อมูลประกอบการรายงานระบบสารสนเทศ งานประกันคุณภาพการฝึกอบรมและการศึกษาของกองทัพบก เวอร์ชัน 2.0 ซึ่งสอดคล้องตามแนวทางการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบดิจิทัล ด้านการฝึก การฝึกอบรมและการศึกษา การพัฒนาหลักนิยมของกรมยุทธศึกษาทหารบก ในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนทหารม้า ได้ดำเนินงานตามกรอบนโยบายแผนแม่บทการพัฒนาโรงเรียนทหารม้าดังนี้ ด้านการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนทหารม้ามีการทบทวนปรับปรุงหลักสูตรทุกๆ 3-5 ปี เพื่อให้ทันต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง และองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้น โดยมีการออกแบบจัดการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ตามทฤษฎี Constructivism Theory โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการเรียนรู้โดยใช้การทำงานเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น รวมทั้งครูอาจารย์ได้นำเทคโนโลยีระบบสารสนเทศ มาใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้และการประเมินผล ด้านการพัฒนาครูอาจารย์ และบุคลากรสนับสนุนการฝึกอบรม โรงเรียนทหารม้ามีการสนับสนุนและส่งเสริมให้กำลังพลได้มีความรู้ โดยสนับสนุนกำลังพลเข้าร่วมฝึกอบรม ประชุมและสัมมนา เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์สำหรับนำมาประยุกต์ใช้กับหน่วยงานให้เกิดประโยชน์ มีการส่งเสริมให้ครูอาจารย์มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเนื้อหาวิชาที่รับผิดชอบ โดยการจัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านวิทยาฐานะ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมครูอาจารย์ให้มีวิทยาฐานะ และนำองค์ความรู้ที่ได้มาพัฒนาระบบการฝึกอบรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน มีครูอาจารย์ที่ผ่านการอนุมัติในที่ประชุมคณะทำงานบริหารข้าราชการทหาร ที่ทำหน้าที่สอนของกองทัพบก ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2566 ดังนี้ อนุมัติเลื่อนวิทยาฐานะระดับครูชำนาญการต้น เป็นครูชำนาญการจำนวน 5 นาย อนุมัติให้มีวิทยาฐานะระดับครูชำนาญการจำนวน 3 นาย อนุมัติให้มีวิทยาฐานะระดับครูชำนาญการต้นจำนวน 6 นาย รวมทั้งสิ้นโรงเรียนทหารม้า มีจำนวนครูอาจารย์ที่ได้รับวิทยาฐานะจำนวน 31 นาย มีการจัดโครงการ Unit School เพื่อพัฒนาความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งเทคนิคการจัดการเรียนรู้ก่อนเปิดการฝึกอบรมในหลักสูตร มีการจัดตั้งชุดครูฝึกเคลื่อนที่ โดยดำเนินการจัดชุดครูอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์ไปช่วยสอนณที่ตั้งหน่วยทหารม้า มีการส่งเสริมความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้กับครูอาจารย์ โดยการนำอาจารย์วิทยากรภายนอกมาสอนอบรมเพิ่มพูนความรู้ มีการมอบรางวัลให้กับครูอาจารย์ดีเด่น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่สอน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูอาจารย์ในรุ่นใหม่ ด้านการพัฒนาผู้เข้ารับการฝึกอบรม โรงเรียนทหารม้า มีการคัดเลือกกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรมในแต่ละหลักสูตร ให้เป็นไปตามคุณสมบัติหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ตลอดจนต้องสอดคล้องคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หมายเลขชำนาญการทางทหาร หน้าที่ความรับผิดชอบ โดยพิจารณาถึงการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพบก ภายหลังสำเร็จการฝึกอบรม มีการประเมินความรู้ทักษะและทัศนคติ และความสามารถในการปฏิบัติงานของผู้สำเร็จการฝึกอบรม โดยแบ่งเป็น 2 ระยะ ระยะแรก ประเมินระยะสั้น จะประเมินทันทีภายหลังการฝึกอบรมไม่เกิน 1 เดือน โดยผู้สำเร็จการฝึกอบรม จะทำการประเมินความสามารถของตนเอง ในการนำไปใช้ประโยชน์ที่หน่วย ระยะที่ 2 เป็นการติดตามผลหลังการฝึกอบรม ภายหลังการฝึกอบรมในรอบ 6 เดือน โดยผู้บังคับบัญชาเป็นการประเมินความสามารถในการปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่ หรือตามความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย โดยนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมต่อไป ด้านการพัฒนาสิ่งอุปกรณ์สนับสนุนการฝึกอบรม โรงเรียนทหารม้า มีการปรับปรุงและพัฒนาอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอน รวมทั้งเอกสารตำราแนวสอน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา อาคารที่พักของผู้เรียน ห้องออกกำลังกาย และเครื่องช่วยฝึกเทคโนโลยีสูง ให้มีความสมบูรณ์และทันสมัย ตลอดจนปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องอเนกประสงค์ เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ห้องเรียนได้หลากหลายวัตถุประสงค์ และมีความอ่อนตัวในการดำเนินการ มีระบบ e-learning และระบบสารสนเทศในการบริหารจัดการมาใช้ในการจัดฝึกอบรมเฉพาะในหลักสูตร มีการพัฒนาบุคลากรให้สามารถใช้งาน ดูแลรักษา และปรนนิบัติบำรุงสิ่งอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนได้อย่างคุ้มค่าและคงทน โรงเรียนทหารม้าจะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการของเหล่าทหารม้าที่ทันสมัย และจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมทั้งแสวงหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อลดการใช้ทรัพยากรที่ใช้ในการบริหารลง แต่คงไว้ซึ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อสร้างผลสัมฤทธิ์ของผู้สำเร็จการฝึกอบรมในทุกหลักสูตร ให้สามารถปฏิบัติงานได้จริง ให้สมกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนทหารม้าที่ว่า เด่นสง่าบนหลังม้า เก่งกล้าบนยานรบ